สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาชมดอกมะลิค่ะ บานแล้วค่ะเพื่อนๆ มะลิของเรานะคะ มะลิบานๆค่ะ หอมค่ะเพื่อนๆ น้องบานแล้ว ยังเล็กๆก็มีค่ะเพื่อนๆนี่ ออกเล็กๆ อันนี้บานแล้ว อันนี้เย็นๆก็บานอีกค่ะ ดอกดกค่ะเพื่อนๆ เป็นกระจุกเลย พามาชมดอกมะลิบานๆ ตรงนี้ก็ดอกอัญชันนะคะเพื่อนๆ ทั้งตุ่มทั้งบานมีค่ะ โอ้ยอากาศร้อนมากเลย อันนี้ดอกกุ้ยช่ายนะคะเพื่อนๆ ดอกกุ้ยช่ายค่ะ นี่ตุ่มๆ ส่วนนี้บาน นี่ดอกกระดิ่งทองนะคะเพื่อนๆ ส้มๆเหลืองๆสวยดีค่ะ ปลูกไว้ข้างๆสวนผักหน้าร้านนี่แหละค่ะ จ้าเอ๋ มาแอบอยู่ในร่มของแม่ทำไมเนี่ย หันมาจิ หันมาจิ หันหน้ามาก่อน หันหน้ามาหาแม่ก่อนเร็ว หันมาก่อน น่ารักค่ะเพื่อนๆ มองกล้องก่อน ทำไมต้องมาอยู่ในร่มแม่เนี่ย นี่ค่ะเพื่อนๆ ต้นเพกาหรือต้นลิ้นฟ้าเนี่ยค่ะ โตแล้วนะคะเพื่อนๆ ที่ปลูกไว้ในเอาเข้ามาชำไว้ในถุงดำเนี่ยค่ะ เดี๋ยว รอฝนค่ะเพื่อนๆ โตมากแล้วนะคะเพื่อนๆ แตกออกมาหลายยอดหลายรอบแล้วเนี่ย โตแล้ว เราไปปลูกค่ะ เดี๋ยวฝนตกก็ไปปลูก งามค่ะ มีรุ่นจิ๋ว มีหลายรุ่นค่ะ เดี๋ยวรอฝนอีกสักครึ่งเดือนฝนน่าจะตกเนาะ ร้อนเหลือเกินช่วงนี้ อยากให้ฝนตกนี่ก็แตกยอดใหม่แล้วเนี่ย แตกไวนะคะเพื่อนๆ เขาก็ไม่ทิ้งใบนะคะเพื่อนๆเนี่ย ตั้งแต่ใบแรกยังอยู่ ไม่ทิ้งใบค่ะ เนี่ย ใบแรกยังอยู่เนี่ย จนโตแล้วใบแรกยังไม่ทิ้งค่ะ สภาพเดิมเลย เดี๋ยวรอฝนลงค่ะเพื่อนๆ วันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะเพื่อนๆ พามาดูผักหน้าร้านแล้วก็อัปเดตต้นลิ้นฟ้าให้ดูว่าเขาโตแค่ไหนแล้ว รอฝนค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ